กำลังใจ น้ำใจน้ำอรรถน้ำธรรม คงฝังใจลึกอยู่ ท่านจึงเป็นเครื่องดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเพราะกำลังแห่ง ธรรมภายในใจ ก็กลายเป็นเครื่องดึงดูดได้ไม่สงสัย เราหากไม่ถามแล้วเพราะเราในประเทศนี้แล้วเราจะไปถามยกยอหาอะไรมิแต่จะตีย้ำเข้าไปเท่านั้นเอง จะไปถามหาอะไรเท่านั้นแหละก็มีสงสัยเท่านี้เอง ท่านคงมีอรรถมีธรรมภายในใจด้วยจิตภาวนาของท่าน จึงเป็นเครื่องดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีตามลำดับขั้นภูมิของธรรมภายในใจ ถ้าว่าลำดับขั้นภูมิของใจถ้าเต็มเหนี่ยวแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เต็มเหนี่ยวคือจิตบริสุทธิ์เต็มที่แล้วนั้น อยู่ที่ไหนก็เป็นเหมือนแม่เหล็ก อยู่ในนั่นแหละ สว่างกระจ่างแจ้งจ้าอยู่ภายในตลอด ไม่ว่า